จริงๆเรามองว่าตัวเราเป็นข้อผิดพลาดของการศึกษาไทยเลยนะจริงเราคือข้อผิดพลาดของการศึกษาไทยที่หนักมาก
ชอบไม่ชอบนี่คือไม่รู้เขากำหนดมาว่าเราต้องเรียนหนังสือ
ชื่อการนะคะ เรียนมัธยมต้นกับปลายที่นิวซีแลนด์ค่ะ
ชื่อนิกเรียนรัฐบาลหมดเลยทั้งประถมมัธยม
ชื่อเอกครับเรียนม.ต้นเอกชนแล้วก็มาเรียนม.ปลายก็เรียน รัฐบาล
ชื่อชัดเจนครับจบกศนมา
ก๊อฟครับเรียนสายอาชีวะมาเป็นโรงเรียนเอกชน
ต้นนะครับเรียนโรงเรียนรัฐบาลสายสามัญนะครับไปโรงเรียนชายล้วนครับ
เรียนวิชาอะไรบ้างผมเรียนเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเทคนิคยานยนต์อะไรเงี้ยเรียนออกแบบแล้วก็เหมือนผลิตรถซ่อมรถ
ผมเรียนสายวิทย์อุตสาหกรรมเนาะคล้ายๆกับเด็กสายวิทย์ปกตินั่นแหละมันจะมีวิชาที่เกี่ยวกับวิชาช่างสอดแทรกเข้าไปที่เลือกเรียนก็เพราะว่าตอนนั้นอยากจะเรียนวิศวะต่อ
มัธยมเรียนสายศิลป์ศิลปภาษาเพราะเรียนสายวิทย์ไม่ได้มันจะมีเด็กที่สมัครใจเรียนมากับเด็กที่โดนเขี่ยออกมาเพราะว่าเกรดไม่ถึงอะ
ไม่มีสายนะ มันแบ่งแต่ว่าไม่ใช่แบ่งเป็นแบบทุกวิชา เด็กจะได้เลือกเรียนทุกอย่างที่อยากเรียน
เรียนศิลปภาษานะแต่จริงๆเราอยากเป็นหมอนะ
เรียนสัปดาห์ละ1วิชาแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นวิชาหลักๆมันมีคณิตอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยภาษาไทยครับแล้วก็มันมีอีกวิชาหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากมันเป็นวิชาปลูกเห็ด
เพื่อนเราแม่งเรียนพิเศษเกือบทุกคนที่แม่งอยู่ในระดับแบบ1ใน5 1ใน10ของชั้นเรียนเพราะการเรียนพิเศษแม่งก็ต้องใช้เงินไง
เราเรียนพิเศษเลยครับเราโชคดีที่มีต้นทุน
เพื่อที่จะเข้ามหาลัยแม่งก็ต้องติวไง
ใช่เอาไม่แต่
ก็ต้องเรียนพิเศษอยู่ดีอ่ะ
โรงเรียนรัฐเองแล้วก็ต้องติวอะ
ไม่มีไม่เรียนแล้วของผมไม่เรียนแล้ว
ของผมมีเรียนนิดหน่อยตอนนั้นผมมีเรียนน่าจะเป็นวิชาเคมีกับวิชาฟิสิกส์นั่นแหละ
เรียนแล้วก็พ่อก็เอาไปจับเรียนกับครูพิเศษที่แบบสอนตัวต่อตัวกันอะ
ไม่เคยเรียนพิเศษเลยที่นู่นไม่เคยเรียนเลยแบบว่าไม่มีเลย
เคสที่รู้สึกแย่สุดๆเลยนะก็น่าจะเป็นแบบ ตอนที่เรียนอยู่ในห้องแกสอนเราไม่เต็มที่อะแต่มารู้ทีหลังว่าแกไปเปิดโรงเรียนกวดวิชามีเด็กในห้องเนี่ยไปเรียนเหมือนกันพอกลับมาสอบอะเขาสามารถรู้ว่าของข้อสอบข้อนั้นออกอะไรบ้างตบท้ายด้วยการมาเรียนในเทอมถัดไปอาจารย์ก็จะพูดแค่ว่าถ้าอยากรู้อยากเก่งมากกว่านี้ก็ไปเรียนกับเขา
เขาก็ไม่ได้แค่สอนอย่างเดียวใช่ไหมเรื่องที่เขาดูแลหรือว่าสิ่งที่เขาชักนำหรือว่าเขาพูดคุยกับเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นมีผล
ครูมีผลกับการเรียนไหมโหมีแน่ๆว่ะอาจารย์แม่งจะต้องใส่ใจเพื่อทำให้คนคนหนึ่งแม่งเก่งอ่ะจริงๆอ่ะแม่งมีส่วนมากๆมันมีความสนิทอ่ะมีความสนิทสนมเข้าใจเราเข้าใจอุปนิสัยเราเขาก็สามารถที่จะแบบทำให้เราพัฒนาได้เร็วด้วย
คือครูของผมอะมันต้องควบคุมมากกว่าการเรียนเด็กกศนทุกคนมีปัญหาหลากหลายอะไรเงี้ยครูก็ต้องรู้ปัญหานั้น
วิชาหนึ่งมันก็จะมีครูให้เลือกหลายคนเราก็จะต้องเลือกครูที่แบบเขาเคยมีเด็กเอเชียในห้องอะเพราะว่าถ้าเขาไม่เคยมีอะบางคนเขาก็จะ ไม่สนใจเราครูประจำชั้นมีก็คือครูเป็นครูโฮมรูมแต่ครูโฮมรูมไม่จำเป็นต้องสอนเรา
ครูแม่งมองภาพลักษณ์ก่อน มีเด็กคนหนึ่งแม่งรวยนั่งอยู่ในห้องแล้วเราแม่งนั่งดำอยู่ในห้องอะ เด็กสองคนนี้แม่งถูกเปลี่ยนนะแล้วครูแม่งก็ล้อเอ้ยไอ้หยิกไอ้หยิกเอาพอกูตัด skinhead แม่งหากูติดคุกอีก เหี้ยอะไรเนี่ยคือผู้ใหญ่เหรอเขาบูลลี่เราเฉยๆเขาแค่มองว่าเราเป็นคนไม่ดีเว้ยโดยที่จริงๆเราไม่ทำอะไรเลยเว้ย
ที่นู่นไม่ต้องจ่ายตังค่าเรียน ใช่จนถึงม.6 ไม่ต้องจ่ายเลย
ที่ไทยนี่คือแบบมีตังเรียนเอกชนมีตังไปเรียนวัดความรู้โคตรต่างฐานะ ทางสังคมล้วนๆเลยไทยนี่คือเหลื่อมแบบบ้าไปเลย
ผมว่าเงินมันช่วยขับเคลื่อนโอกาสมากกว่าทำให้เราแบบสามารถที่จะมีโอกาสไปได้มากแค่ไหนอะต้องเป็นเงินเท่านั้นหรอถึงจะตอบโจทย์ได้ว่าเขาจะได้รับการศึกษาที่ดี
ทุนในการเรียนหรือว่าไปซื้อมาอะไรเงี้ยครับหรือว่าการทดลองหรือว่าการสร้างอะไรเงี้ยฮะมันก็ต้องใช้เงินมันอยู่เหมือนกัน
เด็กๆมันอาจจะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่า พ่อแม่เป็นคนจ่ายค่าเทอมเนาะด้วยความที่รู้ว่าอนาคตเดี๋ยวต้องเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยโหคิดหนักเลยอะ ลูกต้องมีค่าเทอมเท่าไหร่นะเขาถึงจะได้เจอการศึกษาที่ดี
ถ้าเราเซตว่าขั้นต่ำนั่นหมายความว่าทุกคนแม่งต้องเข้าถึงขั้นต่ำนั้นได้
เราอยากให้มองว่าการเรียนแบบมันคือแบบว่าทุกคนให้มันเข้าถึงกันได้หมดทุกคนอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าก่อนจะเข้ามหาลัยเราอยากเข้าคณะนี้เราต้องมาดูมันมาค่าเทอมเท่าไหร่พ่อแม่จะจ่ายไหวไหมอ่ะระบบเนี้ยมันเซตมาให้เงินมันสำคัญมากๆ
เพราะว่าความรู้มันไม่ทันโลกเนาะแม่งอ่านแค่ในตำราแม่งเอาไม่อยู่ที่จะใช้ชีวิตกับ โลกใบนี้แล้วอ่ะ
เด็กที่เรียนโรงเรียนในหมู่บ้านกับเรียนโรงเรียนในอำเภอหรือกับในโรงเรียนในจังหวัดมันก็ไม่เท่ากันแล้ว
คือบางทีเราต้องหาความรู้จาก การอ่านหนังสือจากเมืองนอกจากหนังสือนอกเวลาเพื่อที่จะแบบพัฒนาตัวเอง
การเข้าถึงทรัพยากรความรู้มันต่างกัน มากเกินไปหรือเปล่า
คือเด็กอาชีวะเราเบื่ออย่างเดียวคือแม่งเรื่องตีกัน
วิธีการวัดผลการเรียนอะว่ามันอ้างอิงเรื่องของเกรดมากเกินไปอะสมัยก่อนผมจะไม่ค่อยโอเคกับวิธีการคัดคนเข้าเรียนอะ
เราว่าการศึกษามันมั่วมากกว่าจะเด็กจะรู้ว่าแบบกูต้องทำอะไรอะ
แล้วพอมาถึงจุดๆหนึ่งแบบเอ้ยนี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำนี่หว่าเพราะว่ามันไม่มีช้อยส์ให้เลือกเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่จำเป็นเยอะทุกอย่างคือเหมือนเป็นการบังคับเด็กไปหมดเลยต้องให้เด็กเป็นอิสระในตัวเองบ้างอะเนาะมันไม่ใช่ว่าจะบังคับเขาให้ทำทุกสิ่งได้
เราว่า mindset ของผู้ใหญ่ว่ะแต่มันก็เป็นที่ระบบนั่นแหละที่ทำให้การศึกษามันถูกแบบเนี้ย
ผมว่าการศึกษาที่ดีมันน่าจะหมายถึง การที่ทำให้คนผู้เรียนอะเขาเรียนอย่างเข้าใจอะ เรียนอย่างเข้าใจมันจริงๆไม่ใช่ถูกบังคับให้เข้าใจอะถ้าเราเปลี่ยนคนสอนอะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
คือคนที่เรียนแล้วใช่ไหมก็ได้รับความรู้ไป ใช้ได้จริงๆอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่การท่องจำหรือว่า คือมันแค่สอบได้เกรดสูงๆอะไรเงี้ย
มันควรเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจด้วยตัวเขาอะ ไม่ใช่บังคับให้เขาทำอะไรในสิ่งที่เขาแบบไม่เข้าใจอะไม่งั้นสุดท้ายระบบพวกนี้ก็ยังอยู่ มันต้องเข้าใจกันไปพร้อมๆกันนะ
คือบางทีมันต้องตอบให้ได้ว่าเราจะรู้ไปเพื่ออะไร ใช้อะไร
คือถ้าอยากให้มันดีมันก็ต้องแบบทุกคนก็ต้องเข้าถึงการศึกษาได้เท่ากันมันคือความเท่าเทียมอะไรเงี้ยทำให้เด็กตั้งคำถามต่อได้อะเหมือนมันตอบโจทย์ว่ากูอยากเป็นอะไรกันแน่ไม่ใช่เรียนเพื่อไปสอบอย่างเดียว